และพี่จินยองนะครับผม อยากจะบอกว่า น้องเล็กคนนี้มักเน่คนนี้ทำได้แล้วนะครับผม 우리 갓세븐 형들 유겸아 막내가 해냈다. 얼른 와서 우리 일곱 명도 얼른 여기에 씁시다. 많이들 보고 싶다. รอบหน้าสัญญาครับผมจะทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ต GOT7 นะครับผม And to all the international fans that came all the way here to my hometown, Thailand, I want to say thank you so much for all the love and support. Thank you so much for come all the way. You know, Thailand always welcome you guys. Thailand always welcome everyone. It's the best city in the world. It's the best <clears throat> lovely city in the world. So I hope you guys in love in Thailand, in love my hometown. ขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆนะครับผม และในวันดีๆแบบนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปได้ไหมครับ รูปเราถ่ายยังไงนะ ทุกคนขออากระบงสูงๆหน่อยได้ไหมครับผม โอ้น่ารักมากเลยตอบด้วย เหมือนจะมีโดรนอยู่ข้างบนนะครับผม เอ๊โอเคครับ
สวยมาก
สวยไหมครับ
เวทีก็เลิศโอ้ยภูมิใจจังเลยอ่ะ
โอเคทุกคนหนึ่งสองสาม Say cheese. Say double B.
ดับเบิลบี
Say skirt skirt. Say 아가새.
อากาเซ
괜찮나요? 감사합니다. 아 근데 이거 이쁜데 이거 한번 본무대에서 좀 이렇게 찍어도 괜찮을까요? 알겠습니다. แล้วก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปหนึ่งนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมโปรเจกต์부탁드리겠습니다. โอเคเอ้สวยมาก 혹시 다 나오나요? โอเคครับผมขอหนึ่งรูปสวยๆนะครับผมหนึ่งสองสามแล้วก็เดี๋ยวสีของคอนเสิร์ตขอเปลี่ยนเป็นสีแดงรอบหนึ่งด้วยนะครับผม 저 빨간색 한 번만 부탁드리겠습니다. 하나 바꿀 수 있나요? 에 Area 52 นะครับผมมาหนึ่งสองสาม โอเค โอ้ สวยมาก ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ โอเคผมและจริงๆวันนี้นะครับผมนอกจากผมแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับผมตบมือให้กับทีมงานหลายๆคนนะครับผมก่อนเลยนะครับผมตบมือให้กับ IME Thailand ด้วยครับ ใส่ใจทุกคนมากๆเลยนะครับผมรอบนี้ แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ Abyss Company ด้วยครับ ขอเสียงให้กับทีม production ที่มาจากประเทศเกาหลีนะครับผมที่ไป World Tour กับผมทุกประเทศตั้งแต่ปีแล้วจนถึงตอนนี้นะครับผมทีม New Access ครับ ไฟแสงสีเสียงทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับพี่เป๋าเป้ด้วยนะครับ แล้วก็พี่กาสุดหล่อนะครับผมครับผมแล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ Hair Makeup Stylist ด้วยครับ ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะผมขอเสียงตบมือให้กับทีมพี่ๆแดนเซอร์ของผมด้วยนะครับ Come on guys ขอเสียงให้กับทีมแดนเซอร์ด้วยครับ 수고하셨습니다. 수고하셨어요. โอเค ถ้างั้น1 เดือนที่ผ่านมานะครับผม.